ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีจริงๆเพราะว่าเป็นความสําเร็จผลงานวิจัยโดยคนไทยที่จะสามารถต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรของไทยด้วยนวัตกรรมนะคะเขาบอกว่าเป็นการผลึกกาลังของบริษัทควอนตัมไบโอเทคจำกัดในฐานะบริษัทสตาร์ทอัพของสํานักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทชกับบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งเดียวของไทยที่ได้รับเอกสิทธิ์ในนวัตกรรมสารสกัดไบโอแอคทีฟิสต ภายใต้แบรนด์บู o m อซีนะคะเขาบอกว่านี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาผลงานวิจัยของคนไทย แล้วก็ต่อยอดทางการตลาดแบบไม่หยุดยั้งด้วยใช่ค่ะซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะดรสวงสมานหมู่เนี่ยบริษัทควันตั้มไบโอเทคจำกัดแล้วก็บิ๊กบอสนะคะบิ๊กยสพวรัตพลวรัตวรกุลนะคะบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปจำกัดเนี่ยก็ได้ร่วมเซ็นลงนามนะคะเซ็นสัญญายอย่างเป็นทางการหรือเรียกว่า M O U นะไปเมื่อวันนี้เองนะคะเป็นการลงลายมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะณนะลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ครับผมก็แน่นอนนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนจับตามองครับก็คือการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่เรียกว่าฮอตที่สุดในนาทีนี้นี่นะฮะพีพีกริดนะครับแฟนคลับก็ไปจับจองพื้นที่กันโอ้โหเต็มลานนี่เห็นไหมฮะเสียงนี่กลีสดนนันนะครับเป็นการตอกย้ําความสําเร็จนะฮะที่เกิดขึ้นในความร่วมมือในครั้งนี้โอ้โหนี่ <riv ota> <usion> ก็เป right? ็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรต่อยอดใช่ไหมแล้วก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรด้วยนะคะก็ต้องมีการใช้นวัตกรรมมาช่วยอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะ